โอเคค่ะจวบอกให้ใครจะับเบนซาร์เฟีนะพี่เขาบอกว่าคิดถึงในนี่ในสเตีนน้องถามว่าพี่เขาคือใครค่ะเบน ไป้วัแี่ขอคนดีนคนะใช่ค่ะคนดีน่ะอ๋อวันนี้น้องนี่ประข่าวไว้วันอื่นแล้วกันนะไว้วันอื่นนะคะไี่ตันไม่อยู่หลายวันแล้วะะ ปากชุดเหรอคะพี่ขอบฉุดมาเกิดพี่จันเจ้าด้คะไว้มาชุดพอกันอีกแล้วค่ะพี่จันเจ้ามาสวัสดีครับพี่จันเจ้าสุสวรรค์เกิดนะคะขอมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีมีแบบว่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆนะคะัให้บันเกิดปีนี้แฮปปี้วมากๆนะคุณสุสวรรค์เกิดครับขอบคุณครับน้องไปที่บ้านคุณแม่ค่ะ น้องบาทูล่ากับแม่นะคะอันนี้มัได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้มันมีแสงไงพี่เอ๋สวยสวัสดีครับพรุ่งนี้นะครับผมจะมีปรากฏการณ์แมวเดี๋ยวฟังน้องชัวร์ในพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีครับพรุ่งนี้นะครับผมจะมีปรากฏการณ์รวมตัวของศิลปิน AF นะครับงานเชนนหมี่นี่นะครับเจอกันนะครับพวกทีลานพาร์ครารากอนครับผมไปกันเยอะๆนะคะอีกแล้วเหรอวนเลยนะแรงๆต้องแบกต้องเบนน้องเบนแก๊งแปดดีว่าคิดถึงด้วยนะอ๋อไม่จะบอกไง อ่าดูตัวเต็มค่ะนี่ตัวเต็มโอเคนะคะไปดีสอมมากไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนะครับ แกงแปดีว่าคิดถึงนะขอบคุณครับเพ่อน่่สีไหมร้อมก่แลวไยนแ้งใไดมค่ะจะช็อตีอยกนเ็นลยไม่ได้ก็ไม่หลหรอยาามมาเลย ยินดีมากค่ะเมนคือนัดแล้วค่ะ

ใช่ค่ะวัน้องไม่ทุรกับแม่ยินดีมากๆเลยค่ะเรามารอกับสุน้องกันดีกว่าไม่ไปแล้วอะแบบมันเจอไม่ไหวไง